สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกับผมนะฟีมินี่สไตล์นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเอ่อ PUBG นะครับ ก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะ คือไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะนะ ขอโทษด้วยละกันนะครับ ก็นะ ผมก็จะมาอัปเดตคลิป ตามปกติแล้วนะ ประมาณเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสีย <laughs> ยังไม่ทันพูดเลยมาแล้วโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แต่คลิป อ๋อเชี่ยโทษทีโทษทีท่านผู้ชมผมลืม ลืมลืมเออไอ้เหี้ย ลืมกดเปิดคลิปอุตส่าห์ฆ่าไปได้สองตัวเผื่อจะได้ช็อตเด็ดไอ้เหี้ย ลืมเปิดคลิปเลยโอ้กู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปฆ่าใหม่ก็ได้ เอา ปืนจ๋าปืนเอ้ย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 ปืนนี้ชอบมากปืนนี้ชอบมาก R M เจ็ดหกสอง มาตามมาทำไมเพื่อน เยี่ยม มันไม่เห็นกูไงวะ โอ้กระสุนเยอะดีนี่เพื่อน
Marked an enemy's death crate.
เอ็ม โฟร์ นี่ถือว่าแรงนะแรงเท่าเออ คิว บี แซด เลยนะ แต่ผมว่า คิว บี แซด นี่แรงกว่าแต่อันนี้มันลั่นเร็วกว่า อุ้ย เอ็ม โฟร์
I got supplies.
เอาไหมเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเอาไหม โว้ว หกสามชอบใส่กับ เอ็ม โฟร์ คุมคุมคุมได้นะ เนี่ย คุมไม่ค่อยได้คือ ไม่ได้ใช้ใจรู คือก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกคือใจรู คืออะไรก็ไม่รู้นะ คุมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ อืมเหมือนมีคนยิงกันเลยเนาะ คนยิงกันเลยเออใช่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  ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่คนหรอกบอทเสียงปืนอย่างนี้คือบอท คนมันฟาร์มกันไปหมดแล้ว คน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  มันยิงกันอยู่ท่านผู้ชมมั้ง โอ้โหโอ้โห ชาวอินโดนี่ถือว่าโหดนะ เกม พับ จี อ่ะ ชาวอินโดก็โหดนะ โอ้โห โอ้เกิน รู้ได้ไงวะ อ่ะอ่ะยิงกูให้ตายตาย ว้าว โอ้เชี่ยค้าง ไม่เป็นไรตอนนี้แก้มือครับแก้มือตอนนี้แก้มือแก้มือแก้มือ เออเออเออ โอ้ ทำไมทีมกูใส่แต่ชุดนี้เนี่ยสองสองคน What the fuck จุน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  จุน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  Fuck มุเชปามีมุญาเน คนลง สองเอ้ยสองตี้ สองตี้ เอาเหือดินน้ำมันจีสัตว์เร็ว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 โอ้เสียดินน้ำมันไอ้ไอ้ตกแมปไอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย ปืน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  ปืนปืนปืน โอ้ ไอ้เหี้ยดินน้ำมัน โอ้ปืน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  ว้าวแย่เลย โอ้แย่แย่ แย่
I need a weapon.
โอ้เยี่ยม เฮ้ยทำไมมันเป็นสีขาววะเฮ้ย โอ้ยเชี่ย รองแก้ม เอ อาร์ ตอกลูกแสงออกมา เพื่อนกูได้ เอ็ม โฟร์ กันแล้วกูยังไม่ได้เลย ก็ได้ละ พูดมาก็เจอเลย โอ้ยโอ้ยปืนลั่น ลั่นทำอะไร ดี บี ดี พี ดี พี กูอ่านว่า ดี บี ได้ไง แรง ปืนแรง เรียบร้อยเบอร์สองกูโดนละ ต้องรีบไปช่วย
I got supplies.
Watch out!
ปีนบ้านดีกว่าไปเล่นบนบ้าน มันจะง่ายกว่า เพราะมันก็อยู่ตรงนั้นด้วย
Watch out!
เสียงแห่งความตาย บุกเข้าไปเลยเพื่อนชาย บุกเข้าไปเลยเพื่อน อ๋อเพื่อนกูฆ่าได้แล้ว สวยงามเพื่อน โอ้โอ้ ได้อะไรบ้างเนี่ย โคโพ โพโลโพ โพโพโล อืม เพื่อนหัวหนุกเอ้ยเพื่อนเพื่อน ขึ้นมา เฮ้ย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  อะไรของมึงเนี่ย กลัวรถระเบิดที่หายเลยเหี้ย โอ้โคตรน่ากลัว ยิงเพื่อ โอ้ เออ เยี่ยม เมื่อกี้ตายนะครับ ก็ จบแม่งเลยคลิปไอ้เหี้ยไม่ต้องทำแล้ว